ไวรัสคอมพิวเตอร์ ไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมพิเศษชนิดหนึ่ง ที่เขียนขึ้นมาเพื่อให้จัดการกับตัวมันเอง โดยมีลักษณะเลียนแบบสิ่งมีชีวิตคือ เจริญเติบโตได้เอง ขยายและแพร่กระจายได้เอง สามารถอยู่รอดได้ โปรแกรมนี้เข้าไปอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์โดยผ่านทางแผ่นฟลอปปี้ดิสก์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ จากการที่ไวรัสคอมพิวเตอร์ทำงานได้ด้วยเงื่อนไขลักษณะใดลักษณะหนึ่ง หลายลักษณะ จึงทำให้ผู้ใช้ไม่รู้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของตนติดไวรัสหรือไม่ พอเปิดเครื่องใช้ก็อาจจะพบว่าระบบคอมพิวเตอร์ของตนถูกไวรัสทำลายเสียแล้ว ไวรัสบางตัวไม่เพียงทำลายลบล้างย้ายข้อมูลของเรา โดยที่เราไม่ได้อนุญาตเท่านั้น แต่ยังสามารถทำลายโปรแกรมอื่นๆ ได้อีกด้วยเช่น โดยสังเกตได้จากหน้าจอแสดงผลมีอาการแปลกๆ การแพร่ไวรัสกระจายไวรัสของคอมพิวเตอร์ การแพร่กระจายไวรัสของคอมพิวเตอร์มีลักษณะคล้ายกับการแพร่กระจายของเชื้อโรคทั่วไป กล่าวคือ ต้องมีพาหะหรือตัวกลาง เช่น อากาศ น้ำ และพาหะอื่นๆ ส่วนโลกของคอมพิวเตอร์ พาหะที่นั้นก็คือ แผ่นดิสก์ สายเคเบิล เพื่อสื่อสารข้อมูล โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีผู้ใช้หลายคน และแต่ละคนก็ไปต่างมีแผ่นดิสก์ของตนเอง รวมทั้งมีการก๊อปปี้แผ่นดิสก์โดยไม่มีเงื่อนไขด้วยแล้ว ยังมีโอกาสติดไวรัสของคอมพิวเตอร์มากขึ้น ประเภทของไวรัสคอมพิวเตอร์ เราสามารถแบ่งไวรัสที่มีอยู่มากมายกว่า 8,000 ชนิด ตามลักษณะแหล่งที่อยู่และการฝังตัวของมันได้ดังนี้ 1. ไวรัสที่ฝังตัวอยู่ตาม boot sector ของแผ่นดิสก์และตารางพาร์ทิชัน ทุกครั้งที่ทำการเปิดเครื่อง ระบบจะจัดการคอมพิวเตอร์จะอ่านข้อมูลจาก boot sector และโหลดเข้าไปในหน่วยความจำก่อนเสมอ ทำให้ไวรัสประเภทนี้ถูกโหลดไปหลบซ่อนอยู่ในหน่วยความจำเพื่อรอจังหวะแพร่กระจายเชื้อไปยังแผ่นดิสก์ ไวรัสประเภทไม่สามารถทำลายได้โดยการเปิดเครื่องใหม่ เพราะมันจะเริ่มอยู่ในหน่วยความจำตั้งแต่เปิดเครื่อง และจะทำงานตลอดเวลานับจากนั้น 2. ไวรัสที่เกาะตามไฟล์ ส่วนมากจะเกาะติดไฟล์ที่มีนามสกุล .com .exe คือเมื่อมีการใช้งานโปรแกรม .com .exe ไวรัสประเภทนี้จะแยกตัวไปซ่อนอยู่ในหน่วยความจำ แล้วหาทางเกาะติดไฟล์ที่มีนามสกุลดังกล่าวที่เก็บไว้ในแผ่นดิสก์ 3. ไวรัสฝังตัวอยู่ในไฟล์ command.com ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่คำสั่งพื้นฐานที่มีอยู่ในระบบปฏิบัติการ เช่น เมื่อไปใช้งานในโหมด DOS พร้อมแล้ว ไฟล์คำสั่ง command จะทำหน้าที่แปลคำสั่งนั้นให้เป็นภาษาเครื่องเข้าใจ เช่น คำสั่ง del len dir copy เป็นต้น จากการที่ไฟล์นี้ทำงานบ่อยๆนี่เอง ทำให้กระจายไปได้อย่างกว้างขวาง และทำลายยากกว่าไวรัสประเภทแรก 4. ไวรัสที่แฝงตัวอยู่ในหน่วยความจำ ไวรัสประเภทนี้จะฝังติดอยู่ในหน่วยความจำ และรอจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่เหมาะสมของสภาพแวดล้อม ไวรัสนี้ก็จะเริ่มทำงานทันที 5. ไวรัสประเภททำลายเฉพาะไฟล์ ไวรัสประเภทนี้จะเกาะติดไฟล์โปรแกรมไปเรื่อยๆ และเมื่อพบไฟล์ที่ต้องการก็จะเริ่มทำงานไม่ว่าจะเป็นการแก้ไข การทำลาย การเคลื่อนย้าย เป็นไวรัสที่ร้ายแรงต่อเศรษฐกิจมากกว่าไวรัสประเภทอื่นๆ กว่าจะพิสูจน์ได้ว่าติดไวรัสแล้ว ข้อมูลที่สำคัญของผู้ใช้ก็อาจจะหายไปหมดแล้ว ผลกระทบต่อการก่อกวนของไวรัสคอมพิวเตอร์ ผลกระทบนั้นจะเจอลักษณะต่างๆ แล้วแต่ชนิดของไวรัสเป็นต้น 1. ทำลาย boot sector ทำให้ฮาร์ดดิสก์หรือแผ่นดิสก์ที่มีระบบบูตไม่ได้ 2. ทำลายไฟล์ข้อมูล โดยลบไฟล์ข้อมูลแล้วกู้กลับคืนมาไม่ได้ 3. ทำลายแฟลชของแผ่นดิสก์ 4. ทำให้ไฟล์ข้อมูลมีขนาดเพิ่มขึ้นเอง โดยไวรัสจะสร้างข้อมูลขึ้นมาเอง ทำให้ไฟล์ข้อมูลมีลักษณะแปลกหูแปลกตาเกิดขึ้น 5. ทำให้ความเร็วของเครื่องช้าลง การเรียกใช้โปรแกรมเสียเวลามากขึ้น 6. การเรียกใช้บางโปรแกรมจะเกิดอาการเครื่องขัดข้อง Hang up ต้องเปิดปิดเครื่องบ่อยๆ ทำให้ผู้ใช้เสียอารมณ์ 7. ฟอร์แมตแผ่นให้เราใหม่โดยไม่ได้สั่ง 8. หน่วยความจำของเครื่องมีขนาดเล็กลง 9. ทำลายค่าที่ติดตั้งของระบบเช่น ทำลายไฟล์ config.sys ทำให้เมื่อเราเริ่มเปิดเครื่อง เครื่องจะไม่ทำงานในส่วนนี้ 10. ส่งข้อความแปลกประหลาดออกทางหน้าจอหรือทางเครื่องพิมพ์แล้วแต่จังหวะ โดยที่ผู้ใช้ไม่ได้สั่งการ การป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์มีเทคนิคอยู่มากมายหลายวิธีดังนี้ 1. ทุกครั้งนำซอฟต์แวร์ไม่ทราบแหล่งที่ผลิตหรือรับแจกฟรี ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนำไปใช้ 2. ควรตรวจสอบฮาร์ดดิสก์และซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ1ครั้ง 3. เตรียมแผ่นที่สะอาดไว้สำหรับบูตเครื่องเมื่อคราวจำเป็น 4. ควรสำรองข้อมูลไว้เสมอ 5. พยายามสังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเครื่องอย่างสม่ำเสมอ เช่น การทำงานที่ช้าลง ขนาดไฟล์ หน้าจอแสดงผลแปลกๆ ไดรฟ์มีเสียงผิดปกติ 6. ไม่นำแผ่นดิสก์ไปใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆ ถ้ายังไม่ได้ปิดแถบป้องกันการบันทึก 7. ควรแยกแผ่นโปรแกรมและแผ่นข้อมูลออกจากกันโดยเด็ดขาด 8. ไม่อนุญาตให้ผู้อื่นมาเล่นคอมพิวเตอร์ของท่านโดยปราศจากการควบคุมอย่างใกล้ชิด 9. ควรมีโปรแกรมป้องกันไวรัสใช้ตรวจสอบและป้องกันโดยเฉพาะโปรแกรมป้องกันไวรัสรุ่นใหม่ๆ จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันได้ดีขึ้น ในที่นี้จะขอแนะนำโปรแกรมสแกนของบริษัท McAfee Security รุ่น V2.51 หรือ Norton Antivirus ข้อควรปฏิบัติเมื่อพบไวรัสในขณะทำงาน 1. บูตเครื่องใหม่โดยการปิดและเปิด หรือกดปุ่มรีเซ็ตบนเครื่อง ควรบูตด้วยแผ่น DOS ที่มั่นใจด้วยว่าไม่มีไวรัส เพราะเมื่อปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ไวรัสบางชนิดอาจสูญหายหรือหมดฤทธิ์ไป 2. ใช้โปรแกรมตรวจสอบเช็คไวรัสที่เชื่อถือได้ ตรวจสอบฮาร์ดดิสก์หรือแผ่นดิสก์ที่ซึ่งโปรแกรมจะตรวจสอบจากไวรัสหน่วยความจำของเครื่องก่อนเสมอ 3. หลังจากทราบชื่อและชนิดของไวรัสแล้ว ให้กำจัดหรือทำลายไวรัสด้วยโปรแกรมกำจัดไวรัส 4. บางครั้งถ้าเป็นไวรัสที่เกาะติดตาม boot sector ให้ Copy คำสั่ง sys.com ของ DOS อีกแผ่นที่แน่ใจว่าสะอาด ต้องเป็น sys.com รุ่นเดียวกัน เข้าไปในแผ่นดิสก์ที่ติดไวรัส อาจทำได้ดังนี้ A /sys C Enter การกระทำดังกล่าวเป็นการคัดลอกโปรแกรมระบบทั้ง 3 ไฟล์ของ DOS ไปเขียนไว้ในไวรัส Boot Sector 5. เมื่อกำจัดไวรัสเรียบร้อยแล้ว ข้อเท็จจริงแล้วไม่อาจเชื่อถือได้ว่ากำจัดได้ 100% ให้เปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยการปิดเครื่องประมาณ 10 วินาที แล้วเปิดเครื่องใหม่ หรือกดปุ่มรีเซ็ต ทั้งนี้เพื่อป้องกันความผิดพลาดอันเนื่องมาจากอาจมีไวรัสบางตัวหลบซ่อนอยู่ในหน่วยความจำก็เป็นได้